สวัสดีครับ Loft Modify ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ อีกหนึ่งคลิป วันนี้พามา ชมครับ เสร็จอีกหนึ่งคันครับ Ford Ranger ป้ายแดง ตัวนี้เป็น Wildtrak ครับ ใส่ชุด F150 ครับ Product by TTN Hyper Sport เรียบร้อยพร้อมส่งอีกหนึ่งคันครับ นี่ครับ หน้าสวยๆหล่อๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว Modify by Loft Modify ครับ ลูกค้าจัดป้ายแดงมาให้ทำครับ นี่ครับพาเดินดู รอบรอบรถครับ สวยจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับ ล้อนะครับ เกี่ยวกับล้อ เกี่ยวกับช่วงล่าง เกี่ยวกับไฟว่ามีทำอะไรไปบ้างนะครับ ตัวนี้ชุด F150 Body Kit ครับ ชุดไฟหน้าเพิ่มสเปคเป็นของ US Spec ครับตัวนี้ custom โดยเมืองทองออโต้ซาวครับ F Sport ภูเก็ต นี่ครับ ข้างในก็มีโลโก้ TTN ก็ ชุดนี้เพิ่มไม่ได้อยู่ในสเปคของ F150 Body Kit นะครับ เป็น เพิ่มเงินครับ ลูกค้าเพิ่มเงินมา 11,000 บาทครับ ได้เป็นสเปคอเมริกา ด้านล่างครับ ชุดยก 2 นิ้วครับ โช้คเดิมปีกนกออปชั่น ยางเป็นแอมครับ 325 50 22 ล้อเป็นฮอตไทขอบ 22 คูณ 12 ลบ 44 ครับ เพิ่มเติม ครับ บันไดเดิม กระจกเดิม ตอนนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่เกียร์วิวครับ ใส่กระจกเดิม ด้านหลังครับ roll bar ใส่ได้ปกติครับ ใส่ roll bar เดิมก็ได้ ครับ ไฟท้ายครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เพิ่มสเปคอยู่แล้วครับ เป็นของวีแลนครับ นะฮะดูใกล้ๆครับ กันชนท้ายเป็นของ TTN ครับกันชนท้าย TTN มากับไฟถอยครับ2ดวง 8,500 บาทครับสำหรับกันชนท้ายชุดนี้ครับใส่ได้กับชุด F150 พอดีเป๊ะ ครอบฝาท้ายแบบเรียบครับ 7,900 บาท มีทั้งแบบเรียบและแบบมีตัวหนังสือครับแล้วแต่ลูกค้าอยากได้ครับตัวนี้ก็ เพิ่มเติมมาครับ 7,900 บาท ยังไงบ้าง ถ้าสนใจนะครับงานแปลงชุด Wide Body ชุด F150 นะครับ ติดต่อมาได้ครับ จะติดต่อมาทางเพจ Loft Modify ก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นเบอร์ 084 ครับ 0500729 เต้ Loft Modify 092 ครับ 2656778 ครับต่าย Loft Modify นี่ครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปรีวิวคลิปนี้ครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีคันไหนสวยๆแจ่มๆครับจะมารีวิวให้ดู วันนี้ ขอจบคลิปด้วยนี่ครับ Loft Modify ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับขอบคุณครับ